Done now. Girls with their nails done. I think the girls with their nails done.
ครับ สวัสดีท่านผู้ชมที่กำลังรับชมทุกท่านนะครับผม Y2K วิบากบ้านๆนะครับ
Okay.
สำหรับวันนี้นะครับ ผมก็จะมารีวิว Honda Dash นะครับ ปั้นวิบากซุปเปอร์คัพคันนี้นะครับผม
Wow.
กับผลงานล่าสุดนะครับของทีมงาน Y2K วิบากบ้านๆนะครับ ช่างอเนกแอนด์เซอร์วิสนะครับผมใช้งบประมาณหลักพันนะครับผม โอเคครับ เพื่อไม่ให้เป็นการเสียเวลานะครับผม
Okay.
เดี๋ยวไปรับชมกันเลยนะครับ ก่อนรับชมนะครับก็ช่วยกดไลค์นะครับผมกดแชร์แล้วก็กดติดตามให้หน่อยนะครับกดติดตามให้นิดหนึ่งนะครับผม เพื่อเป็นกำลังใจนะครับ แล้วก็อย่าลืมกดกระดิ่งหลังเข้าไปติดตามให้ด้วยนะครับ เพื่อรับแจ้งเตือนคลิปใหม่ๆที่เราจะทำให้ท่านผู้ชมได้ชมต่อไปครับผม ไปครับ ไปเริ่มกันที่ล้อเลยนะครับผม let's go สำหรับล้อหลังนะครับผม ล้อหลังและล้อหน้านะครับ เป็นขอบ 17 นะครับผม ขอบ 17 นะ ขอบสีทองนะครับ ขอบ 17 นะครับ ทั้งหน้าและหลังนะครับผม <laughs> สำหรับยางหลังนะครับ เป็นดอกวิบากนะครับผม เบอร์ 80/100 นะครับ 80/100 นะ โอเคนะครับ ตัวเลขก็จะกลับหัวนะครับ ไม่ต้องตีลังกาดูนะครับ ดูปกตินะดู 80/100 นะ โอเคนะครับผม ยี่ห้อก็ตามนั้นนะครับผมขอบนะครับ เป็นของ ตามนี้เลยนะครับ ขอบ 17 ทั้งหน้าและหลังนะ โอเค จบขอบและล้อนะครับ ล้อหน้านะครับ ล้อหน้ายางหน้าเป็นขอบ 70 เนาะสร้าง 70/100 นะครับ 250นะครับผมยางเบอร์250นะ ยางหน้านะครับดอกวิบากนะครับผม โอเคยี่ห้อก็ตามนั้นนะครับ <laughs> ยี่ห้อ ระบุไม่ได้นะผิดกฎนะครับผม แล้วก็ arm นะครับเป็น arm เดิมนะครับของ Honda Dash นะครับช่างอเนกก็ได้มีการทำการต่อนะครับต่อยืดนะครับยืดช่วงนี้นะครับเป็น ยืดมา2นิ้วนะครับผม สำหรับคลิปการ ยืด arm นะครับต่อยืด arm นะครับ ของช่างอเนกก็ย้อนกลับไปดูได้บนแถบสีขาวที่วิ่งขึ้นมาด้านขวา หน้าจอนี้นะครับฟึบนะครับผม กดเข้า playlist แล้วไปดูย้อนหลังได้นะครับสำหรับการ ยืด arm นะคลิปการยืด arm นะครับผมมีทำไว้อยู่นะครับผม
Okay.
โอเคก็อยู่ในราคานี้นะครับช่างอเนกก็จะอยู่ในราคาหลักร้อยนะครับผม ประมาณ 300-400นะครับ ประมาณนี้นะครับผม มาที่โช้คหลังนะครับโช้คหลังเป็นของ Y จุดๆนะครับ โช้คหลังนะเป็นของ Honda Beat นะครับยี่ห้อ Y จุดๆนะครับตามนี้นะครับผม เดี๋ยวราคารวมๆผมจะสรุป ท้ายคลิปนะครับผมว่ารวมๆแล้วคันนี้ใช้งบประมาณไปเท่าไหร่นะครับผม อ่ะมาที่ท่อนะครับ ท่อไอเสียนะ
Okay.
ก็เป็นท่อสูตรนะครับผม
Wow.
เป็นท่อสูตรนะครับ หาซื้อตามท้องตลาดทั่วไปนะครับก็ยี่ห้อก็ตามนี้แล้วกันนะครับผม ชิปเป็นท่อสูตรนะฮะโอเคเคลียร์ท่อนะครับผมมาเครื่องนะครับผม มาที่เครื่องก่อนเลยนะ มาดูนะครับ สำหรับ Honda Dash นี่คันนี้นะครับก็มีความพิเศษนะครับ ก็คือเป็นเครื่องยนต์ของ Honda Dash นะครับ แล้วก็เป็นเสื้อสูบของเทน่านะครับเสื้อสูบของเทน่านะ ดูการทำสีของช่างอเนกนะครับโอ้สวยงามมากเลยนะครับผม โอ้มีสีครีบ มีเจียตกแต่งครีบด้วยนะครับสวยงามครับผม
Okay.
เป็นเสื้อสูบเทน่านะครับ ใช้แทน หม้อน้ำนะครับหม้อน้ำของ Honda Dash นะครับซึ่งมีปัญหา น้ำดันนะครับคันนี้แก้ปัญหาด้วยการใส่เสื้อสูบของ Honda Tena นะครับ ตัดปัญหาเรื่องน้ำดันนะครับผมโอเค
Okay.
เคลียร์เรื่องเครื่องยนต์นะครับมาเลยครับมาต่อที่โช้คนะครับโช้คหน้านะครับผม โช้คหน้านะครับเป็นของ KR นะครับ โช้คหน้า KR นะ แกนโช้ค KR นะครับแผงคอของ KR นะครับ แผงคอนะครับผม เป็นของ KR นะเช่นเดิมนะครับผมเช่นเคยทุกคันนะครับก็จะมีการกลึงนะครับแกนคอนะ เพื่อใส่กับ โครงเดิมของ Honda Dash นะครับแกนคอช่วงนี้มีการกลึงนะครับผมกลึงให้ขนาดเท่ากับแกนคอเดิมของ Honda Dash นะครับผม ก็เป็นโช้คใหญ่นะครับโอเคเคลียร์โช้คนะครับ มาที่แฮนด์นะครับผมตุ๊กตาแฮนด์นะครับคู่ละ100 กว่าบาทเช่นเดิมนะครับผมตามท้องตลาดทั่วไปนะครับ แฮนด์ก็เป็นแฮนด์แต่งนะครับผม ราคาอยู่ที่ประมาณ 400-500 นะครับประมาณนั้น 300-400 นะเป็นแต่อะไร ที่เราใช้นี่เป็นของมือสองนะครับ ก็ตามสภาพนะครับผมสวยงามตามสภาพนะครับสติกเกอร์นะครับผมสติกเกอร์ก็สวยงามนะครับสติกเกอร์โลโก้นะครับเป็นของ Y2K วิบากบ้านๆนะครับผม ดวงละ60 บาทนะครับ <laughs> ไฟหน้า Enduro นะครับผม ไฟหน้า Enduro นะ สั่งซื้อได้ตามแอป ช็อป ตามแอปซื้อขายสินค้าต่างๆนะครับผม โอเคนะตามนี้นะครับไปเร็วเลยนะ ครับผมมาที่ลืมซีลวดนะครับซีลวดหน้าหลังนะครับเป็นของทั่วไปนะที่ใช้กันนะครับตามท้องตลาดที่มีขายทั่วไปนะครับเพื่อการจัดหาอะไหล่ที่ง่ายนะครับตามท้องตลาดทั่วไปที่มีขายนะครับผมคู่ละ100 กว่าบาท200นะครับประมาณนั้นนะครับผม ปั๊มเบรกนะครับปั๊มเบรกเป็นของเดิม นะครับ
Okay.
ดิสเบรกเดิมนะครับ
Okay.
ดุมเดิมนะครับดุมเดิมนะแล้วก็ช่างอเนกก็มีการเก็บสีนะครับเก็บสีเรียบร้อยเป็นสีดำนะครับผม โอเคนะครับ งดงามนะครับผม
Okay.
งดงามตามสภาพงบประมาณนะครับงบประมาณหลักพันแต่โอ้โหสภาพสวยงามครับมีการเชื่อมโครงนะครับผม มีการเชื่อมโครงนะเชื่อมโครง วิบากเลยนะครับเชื่อมโครงทรง เอนดูโรวิบากนะครับเพื่อรับแรงกระแทกนะครับ ของโครงนะมีความแข็งแรงนะครับผมตามสูตรของทางร้านนะครับ ผมก็งบประมาณอยู่ที่800นะครับผม ประมาณนี้นะเดี๋ยวรวมๆแล้วผมจะสรุปให้ฟังท้ายคลิปนะครับว่าคันนี้หมดไปกี่บาทนะครับผมเอาแบบตัวเลขกลมๆเลยนะฮะ
Okay.
มาที่ขาตั้งนะครับผมขาตั้งก็มีการยืดออกนะครับ ยืดออกมา 3-4 นิ้วนะครับ โอเค
Okay.
เคลียร์นะครับกรองนะครับกรองอากาศนะกรองอากาศก็เป็นกรองเดิมนะครับผม เป็นกรองเดิมนะยืดอายุการใช้งานนะครับยืดอายุของเครื่องยนต์นะครับผมกรองเดิมโอเคนะฮะ มาเบาะก็เป็นเบาะ โซนิกนะครับ เป็นเบาะโซนิกนะเบาะนั่งนะครับ
Okay.
เบาะโซนิกเลยนะครับเดี๋ยวจะมีการเก็บ ช่วงท้ายอีกนิดนึงนะครับผมอันนี้ผมจะรีวิวให้ท่านผู้ชมได้ชมก่อน เพราะว่าเร่งรีบนะครับเพราะว่าเจ้าของรถจะมารับรถแล้วนะครับ เปลือกนะครับชุดเปลือกนะเป็นของโซนิกนะครับผม เป็นของมือสองนะเท่าที่ผมรีวิวมาให้ดูเป็นของมือสองยกเว้นนะครับ ยกเว้นท่อขอบแล้วก็ยางนะครับเป็นของเบิกใหม่นะครับผม แล้วก็โช้คหลังนะครับ
Okay.
ที่เหลือนอกนั้นที่เอ่ยมาเป็นของมือสองนะครับผมโอเคเคลียร์นะครับสวยงามนะครับผม โอ้ตูดมันแหลมนะฮะโซนิกนะโอ้ยงามคัก <laughs> มาที่สเตอร์นะครับสเตอร์นะครับผมสเตอร์หลังนะ เป็นเบอร์45นะครับ45ซี่นะครับผม พร้อมชุดโซ่แล้วก็สเตอร์หน้านะครับผมก็ตาม ท้องตลาดทั่วไปที่มีขายนะครับเป็นของพระนี่นะครับยี่ห้อก็ตามนี่เลยนะครับ แล้วก็ที่รองโซ่นะครับที่ประคองโซ่รองโซ่ตัวนี้นะครับก็อยู่ที่ราคา100 กว่าบาทเช่นเดียวกันนะครับผมตามที่เรา ใช้กันอยู่ก็ แบบนี้เลยนะครับ โอเคนะครับ เคลียร์นะ ก็ประมาณนี้นะครับ ครับยังไงก็ช่วยกดไลค์นะครับผมกดแชร์แล้วก็กดติดตามนะครับแล้วก็กดกระดิ่งหลังคำว่าติดตามให้ด้วยนะครับเพื่อเป็นกำลังใจให้พวกเราต่อไปแล้วก็รับการแจ้งเตือนคลิปใหม่ๆนะครับผมที่เราจะทำให้ท่านผู้ชมได้ชมต่อไปครับผมโอเคนะครับมาสรุปงบประมาณท้ายคลิปกันเลยนะครับ งบประมาณตรงนี้นะครับช่างอเนกระบุมาชัดเจนนะครับตัวเลขชัดเจนนะ ทั้งอุปกรณ์นะครับ แล้วก็ช่างนะครับค่าช่างนะครับในการปั้นต่างๆนะครับ ตั้งแต่ซี่ลวดยันไปถึงเฮนนะครับผม ยกเว้นนะครับยกเว้นท่อไอเสียนะ ยกเว้นท่อไอเสียนะครับ และโช้คหลังนะครับที่ได้รีวิวไปก่อนหน้านั้นนะครับก่อนหน้านี้นะครับสองอย่างสองชิ้นนี้นะครับ ราคาอยู่ที่ 4,000 นะครับผม เลขกลมๆเลยนะครับ 4,000 ถึง 5,000 นะครับ ช่างอเนกระบุมานะครับผมโอเคนะเพราะว่าท่อไอเสียแล้วก็โช้คหลัง เจ้าของรถได้จัดหามาเองนะครับเบิกหามาเองนะ
Okay.
แล้วก็ส่วนอุปกรณ์อื่นๆนะครับรวมค่าช่างนะครับของช่างอเนกที่ทำกันในสูตรนี้นะครับก็คือ 4,000 ถึง 5,000 บาทนะครับผมโอเคนะคลิปการปั้นก็ ไปติดตามรับชมคลิปก่อนหน้านี้ได้นะครับการปั้น Honda Dash คันนี้นะครับผม ตั้งแต่เริ่มจนจบนะครับ ลาท่านผู้ชมไปก่อนครับเจอกันคลิปหน้าครับสำหรับคลิปนี้สวัสดีครับผมบ๊ายบายครับ
So now I gotta say goodbye.